กูก็งงเอาคนได้ระเบิดอยู่ไหนวะเอากู
เหลือ 14แล้วผมเอา
จะว่า
top 10ให้ได้ เอา top 10เอา top 10ให้ได้
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox อีกแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่เราต้องหนีจากระเบิดนะคะ แล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้เหลือคนสุดท้าย ซึ่งเป้าหมายของคลิปนี้ของดิฉันก็คือ อยู่รอบลึกๆให้ได้ ซึ่งจะเป็นยังไงดิฉันจะโดนแปะระเบิดตายก่อนหรือไม่ก็ รอชมนะคะ
ไม่รู้เรามาสุ่มให้
ว่าเกิดแล้ว
กูก็เกิดแล้ว กูเกิดตรงกลางเลยอ่ะ
ใครมีระเบิด
ตกตักตกตก
มันตกตายได้ไหมเนี่ย
คนแดงๆอ่ะ ไม่รู้ได้
กลัว
ไม่รู้ด่านนี้ตกใจได้ไหมอุ้ยมันมีควันอะไรก็ไม่รู้อ่ะอะไรอ่ะ
ว้าย เหลือ48คนแล้ว เริ่มแล้วนะคะ top 50
เออ
อีพวกนั้นมันออกไปนอกรั้วแล้วเนี่ยอีลิทเนี่ยเอากูออกไปด้วย
กูจบว่ะ
อ้าย
กูถึง อย่า กูตาย
กูก็ตาย ดูตอแรตอแร
จริงแต่ละก็จอใจ
ว้ายเริ่มมีคนปล่อยระเบิดแล้วนะคะอุ้ยกูเห็นมึงแล้วอ๋อไม่ใช่อีเหี้ยมึงไม่น่าเกลียดขนาดนี้
โอ้โห
อย่าอย่า ว้ายมันอุ้ยไหนบอกไม่ต้องกังวลมันเปลี่ยนเนี่ยมันหมุนเนี่ย ว้าย
อ๋อใช่มันหมุนอยู่
เฮเลนาระวังกูบอกว่าระวัง กูบอกอยู่ว่ามันหมุนได้หนูโอ้ยมาละ อย่าอย่าอย่า
ไหนไปเชียร์มึงดีกว่า
พวกแก พวกแก กูจะตายเนี่ยแก
รอดไหมอ่ะ
ไม่รอดอ่ะมัน
อุ้ยกูเกิดอะไร
<laughs> กูก็เกิดแล้ว
เกิดกับมึง กูอยู่ด้านหน้าไงกูชอบ
<laughs> โอ้ยอีอู
ในหมู่นี้มีคนได้แน่ กูว่าแล้ว
อยาอยา
กูต้องมาแล้ว
โอ้ยอะชิบหายแล้ว
นี่มึงมันทำอ๋อมันทำอย่างนี้ได้ เย้
ตึงเลยอ่ะ
แล้วคนในเกาะเรามีอะกูจะว่า กูหวาดเสียวสุด
ว้ายมันมาแล้วปู่อย่าไปทางนั้น ไปนู่นดีกว่าวง
ๆ
จะวิ่งตามตู่คนที่มีระเบิดทำไม
กูไม่ได้ดูอ่ะ
มาแล้วผมมาแล้วมาแล้วมา
อุ้ยหัวกระเด็นไปเลย
หัว ว้ายมาจริง เฮ้ยอยู่นี่แหละ
เออเออเออ
เฮ้ยมามามันมาเอามันไปละ
Make it happen มึงทำไมกูดูวิ่งช้าจังเลย
อะไรกูเต้น
กูจะเต้น กูจะไม่สนใจแล้ว
มา มึงถือระเบิดอ่ะ กูเกือบตกตาย เอาอีนั่นยืนนิ่งเออดีแล้ว
โอ้ย
ว้ายมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้วเริ่มแล้วบูมแล้ว บูมแล้วตาย
โอ้ย
ยังไม่ตาย
นี่
โอ้ยชิบหายแล้ว
มึงได้เหรอ
ใช่กูได้กูเอาไปแปะอีนั่นแหละ ไอ้ยกูได้อีกแล้ว
เอ้ยไม่นะ กูจะ อย่านะ
เอาคืนมันเอาคืนมัน
โอ้ยเกิดสีฟ้าเลยทำมาก
อุ้ยอุ้ย
อะไรอยู่สีนี้ก็ได้
กูอยู่สีแดงค่ะ อุ้ยอีดำอีนั่นดำอ่ะ
กูจะว่า
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ยอุ้ยกูเห็นมึงแล้วหวัดดี
สวัสดีจ้า
หวัดดีค่ะมาเราสักคนหนึ่งต้องเข้า top 10
ใช่
top 3เท่านั้น
อันนี้คือบ้านอะไรปกติเขาต้องมีบ้าน
บ้านทรายน้ำเงินหรือเปล่าอุ้ย
เฮ้ย
<laughs> อุ้ยไม่เศษเลยอะเศษขี้เถ้า
มาแล้ว
มึงด้านขวามากันเต็มละ
ไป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  โอ้ไม่ไม่ไม่เอ้ยมีอยู่สีแดงดีกว่านะชอบสีแดง มาแล้ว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 
ทางไหนอะ
เออไม่รู้หมดแตกต่างสุดตอนนี้กูจะบอก
โอ้
ไปสีเหลืองบ้างฉันรักพ่อกูจะบอก
<laughs> รักว้ายว้าย
มึงเอามันให้ได้เอามันให้ได้มึงเอามันให้ได้ มึงเอามันแล้ว
ว้ายเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
เอามันแล้วไอ้นั่นไอ้นั่นไปไปไปนี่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 
ว้ายกูเอามาอีกแล้วเนี่ย
เอาผู้สีรีบไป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  ไม่นะ
ไม่อะ มันวิ่งมาสไลด์อะ
ฉันจะเข้าท็อป30แล้วไม่เป็นไร เออที่เข้าแล้วนี่ เยอะ
อืม
เอาไป แล้วก็อย่ามายุ่งกับฉันอีกแล้ว
<laughs>
กดชิปล็อกเล่นดีกว่าเผื่อมันจะอะไรดีๆขึ้นจะว่า
หวายมาแล้วมาแล้ว โอ้ข้างหลังไม่มี
อี ยุ้ยอยู่ตรงนี้จะเป็น introvert เฮ้ย
หมู 26 คนแล้วบุ๋ม26คนแล้ว24คนแล้ว
ไปไปไป มาแน่มา
มาแน่ อุ้ยบุ๋ม
เอาคนได้ระเบิดเองเนาะ
ไปบุ๋มไป
เอากูได้ระเบิดเอา
ไป
มันเล็งแล้วมันเล็งกูเลย กูก็งงเอาคนได้ระเบิดอยู่ไหนวะเอากู
เหลือ 14แล้วผมเอา
จะว่า
top 10ให้ได้ เอา top 10เอา top 10ให้ได้
อุ๊ยมึงเกิดแล้ว กูเห็นมึงแล้ว
อุ้ยเกิดคนหัวดอกไม้กับหาง
อเล็กเกิดกับอเล็ก
คุณอยู่ไหนเนี่ย อุ้ยนั่นไงคือเจอคุณแล้วว้าย
มึงได้ระเบิด อ้าว ไม่นะอเล็กได้ระเบิดอเล็กกำลังจะฆ่าตัวตาย Oh no
โอโน
อ๋อกูได้ระเบิดกูจะว่า
รู้สึกว่าวิ่งใส่คนเยอะมันดูอะโดนแปะง่ายกว่า
Sweet Dream โอ้ยสวัสดีจ้า
Made of deed อุ้ยคนนี้เกิดกับเกาะกูยหัวดอกไม้
อ๋อ
อันนี้อีที่หนึ่งเมื่อกี้นี่ว้ายอีที่หนึ่งเมื่อกี้
โอ้
บุ๋มบุ๋มบุ๋ม อุ้ยอีนี่สเลมะ อีชมพูชมพูเนี่ย ขนตา
เออจริง
ถ้าขนตาหรืออะไรอะหนวดแมลงสาบ
นี่คนนี้เกิดก่อนเด็กเกิดกับกู เกลียดท่าวิ่งอ่ะ
<laughs> ว้าย
โอ้ยใครอ่ะ
อีสัตว์มึงอะ
ไปตรงนู้นแล้วตรงนู้นคนเยอะชอบไปเลยกูจะบอก เอามึงอย่าตายนะ
เดี๋ยวไม่ตายเลย ทำไมมันตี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 เยอะจัง
โอ้ อีน่ายังไม่ไปแปะใครเลยคนนี้กูโยนให้เอาแปะแล้ว
ว้าย
ไปแล้วไปไปไปตามมาแล้ว
กูได้แล้วเนี่ย
มึงเนี่ย
ว้าย
เนี่ยมึง กูโยนให้กูนะ
อุ้ย
เก่งใส่ช้าง
อุ้ยอันนั้น rockstar ป่ะงูใส่เสื้อ rockstar เนี่ยข้างหน้าแล้วเนี่ย
โอ้ยอามาร็อกสตาร์ แดดไม่ คนเยอะไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว
กูว่ามันจะมีใครสักคนได้ระเบิดไปมันก็จะตึ้งกันเองอ่ะ
แต่เปลี่ยน กูนี้โอ้ยกูได้แล้วก็ไม่ได้
อุ้ยนั่นมีโคตรผีคุณยายสปีด ตายหรือยังเนี่ย
โอ้ยจะตายแล้วเนี่ย
ตื้อ
โอ้ยตาย
ไม่นะเฮเลนา
กูไม่น่าไปโยนใส่อีนั่นก่อนเลย
ฉัน
เอาคืนกูแล้ว
ไม่เป็นไรครั้งนี้ฉันจะเข้า top 10ให้ดูเอง
โอ้กูจะว่า
ว้ายอีนี่มาอีนี่มา มันเริ่มพังเกาะแล้วมันเริ่มพังเกาะแล้ว กูอยู่กับเผ่าพันธุ์มึงดีกว่าดูปลอดภัย
โอ้กูจะว่า
ดูหน้ามันดิ
สรุปมันได้ระเบิดก็โยนใส่
มึงดูหน้ามัน หน้ามันแดงจัด
กูจะ
ว้าย
เขินอาย
ว้ายอุกกาบาต
กูจะว่าอันนี้ตัวแรง
จะอยู่ด้วยกันนะ อยู่ด้วยกันสิงกันไว้ ว้าย
ว้าว เออหมุนหมุน
ว้าย
อุ้ยมึงใจท็อปไทยแล้ว เอ้ย เอาออกมาแน่กูจะว่า
อุ้ยนั่นระเบิดแน่นั่นระเบิดแน่อย่ามาอย่ามาอย่ามา อย่ามา
กูอะไรตายแล้วกูจะว่า
อย่ามาอย่ามาอย่ามา
กูจะว่า
เสียว เสียวปิ
เสียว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 โอ้ย
โอ้โน เอามันไปด้วย
เออ มึงตามเกินไม่ให้คนมองเห็นหรือเปล่ากูจะว่า
อะไรผมกูตั้งทองอ๋อจะเป็นจุดเด่นเนื้อ อุ้ยอีหนวดแมลงสาบตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเออเอาให้อีนั่นไปกูจะว่า เดี๋ยวจะเกาะนี้กันเถอะมันเอามาแล้วมันเอาคืนแล้ว เอาไฟพอดีไม่เป็นไรหรอก
ไม่ยอม
เออเอาไปเอา
เอา เอาคนที่ตกไปมันได้ระเบิด อุ้ย top three top three
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอีนั่นอีนั่น เอา
ไม่เห็นไม่เห็นเออมึงรอดได้ top three แล้วเนี่ย
เอ้ยโหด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  นี่นะคะมุกอุบล มุกการหรือไทย
โอ้ มาแล้ว
<laughs> การหรือไทยทัศบุตร
ชนะแน่ เฮ้ยใส่สักคน แล้วแค่
การหรือไทย ทัศบุตร
จะ อันนี้เป็นมุกจริงในที่สามกูจะว่าเอ้ยไม่ใช่ ที่หนึ่งมาแน่ที่หนึ่งมาแน่
อุ้ยอุ้ยการหรือไทยทัศบุตรจับมือ
อุ้ย
นี่รอบจับมือ
โอ้ย เออนี่นี่
นี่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 วะ
นี่ นี่เอา มึงใส่ไม่ให้ได้เออเอาไป ไปล่อให้มันวิ่งตกลงมาเลย ไม่ไม่ไม่จะเป็นสุริไม่ได้โอ้ เย้โอ้ยในตัวที่สองเลย
กูเจอว่า เนี่ยมาใส่ชุด rockstar อีเนี่ย
โอ้โห
อุ้ย rockstar
อีใช่ลิซ่าปะ อีใช่ลิซ่ามั้งคะกูจะว่าอุ้ยมึงได้เอาไปเอาไปให้มันเออกูจะว่า
ว้าย เอาไปให้ rockstar ส่งต่อให้คนที่เป็น rockstar
ส่งต่อให้คนผมสั้นส่งต่อให้คนผมสั้น ส่งต่อให้ ใคร
ว้ายตึง rockstar ตายเรียกว้าย
ส่งต่อให้คนเป็นอีโม มือด้านหลัง
อีนี่
ส่งต่อให้รองอันดับสองตายแล้ว
มันวิ่งไวเกินนะ
หมู โน โน
เอาคืนเอาคืนไป เอา อีนั่นรับกรรม
เอาอีรับกรรมแทน
มึง
โอ้ย top 10มาเลยมัน ไปหากินไปอินเตอร์เบิร์ดกูจะว่า
โอ้ย top 10แหละมาแล้วมาแล้ว ว้ายว้ายว้าย อีนางผมบรอน
มึงด้วย อีดาวให้ส่งต่อให้คนดาวกูจะว่า ส่งต่อให้เผ่าพันธุ์ที่เอากูจะว่า
อุ้ย เผ่าพันธุ์ที่พิการ
เผ่าพันธุ์ดังแอน
ว้าย
ส่งต่อให้ผลบอง
โอ้ยโอ้ย
ไอ้
เอา เมินกูเลย ฮะโหลมัญญาภูเลิศลาภชะแหลนอุ้ย ว้ายอีนี่ได้ละ
ให้นี่ตายมึงได้ top 3เนี่ย เอ้ยได้ top 3 แล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว เล่นกันเลยค่ะเล่นกันเลยตู้
ถูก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  เฮ้ย
โดนอุกกาบาตทุบหัว อุ้ยมีแต่คนดำอีนั่นขาวเอาคนขาวก่อน
ถูก
แน่จริงก็ส่งมาให้พี่ คนดำจะสู้กันเองนะคะเอา เอา ฉันจะต่อสู้กับคนดำเอง
ฉันจะเอามงฉันจะเอามงกูจะ
นี่สวนดักดัก
อุ้ย ยา ได้เอาไปเอาเอาไปเออเอาไป เย้ ชนะ อุ้ยรอจากรองอันดับสองจุดที่หนึ่งแล้ว
โอ้ยเป็นไง โอปอสุชาตา
โอ้ด้วย
เอาละค่ะ ชอบกันไหมเอ่ย ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ดูจนจบเนาะ ก็ถ้าอยากสนับสนุนดิฉันก็แค่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไปแล้วนะคะ แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยก็จะน่ารักมาก ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เป็นกำลังใจเสมอมา ก็คลิปดิฉันก็จบเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ถูก กดติดตาม Subscribe มันก็อันเดียวกันนะคะ